รองเท้าแตะตราดาวเทียม เป็นรองเท้าแตะที่มีความนิยมในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในกลุ่มพระสงฆ์และผู้ที่ต้องการรองเท้าทนทานสำหรับคนไทย ราคาย่อมเยา อย่างไรก็ตาม ผมก็พยายามหาข้อมูล แต่ก็ไม่พบข้อมูลที่ชัดเจน เกี่ยวกับปีที่เริ่มผลิต และวางจำหน่ายรองเท้าแตะตราดาวเทียมเลย ใครพอมีข้อมูลช่วยแนะนำและบอกต่อได้นะครับ แต่ผมได้หาข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังด้วยนะครับ รองเท้าแตะหรือรองเท้าแบบเปิดที่มีสายรัดเท้า มีประวัติยาวนานมาก โดยมีหลักฐานว่ามีการใช้รองเท้าแตะมาตั้งแต่ยุคโบราณกว่า ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลหรือราว เจ็ดพัน ปีก่อนปัจจุบัน โดยพบหลักฐานในหลายอารยธรรม เช่น อียิปต์โบราณ มีภาพวาดและซากรองเท้าแตะที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบปาล์ม หนังสัตว์ และกก รองเท้าแตะมักใส่โดยชนชั้นสูงหรือกษัตริย์ เช่น ฟาโรห์ ญี่ปุ่นโบราณใช้เกตะและโซริ ซึ่งเป็นรองเท้าไม้หรือฟาง มีอิทธิพลต่อรองเท้าแตะแบบญี่ปุ่น เช่น flip flops รองเท้าแตะในรูปแบบ flip flop หรือที่มีสายคีบระหว่างนิ้วเท้า ก็มีมานานหลายศตวรรษในวัฒนธรรมเอเชีย โดยเฉพาะในจีน อินเดีย และญี่ปุ่น ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบ